สวัสดีครับผม Benzbaball นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมื่อวานนี้ทางด้านของยูเครนแล้วก็สเปนนะครับยูเครนสำหรับใครที่ไปที่ 1.25 ช่วงตัวก็ต้องบอกว่ากินหูมาหนึ่งข้างนะครับสำหรับสเปนเนี่ยไม่ว่าจะเรทไหนก็อร่อยเหาะครับเมื่อวานนี้ผมแก้มือทางด้านทีเด็ดหน้าช่องให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องก่อนเลย จะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับและวันนี้บอลค่อนข้างน้อยผมหยิบยกมาหนึ่งคู่ครับจะเป็นทางด้านของฟลาเมงโก้ครับพบกับทางด้านแอตเลติโกพาราเนเซ่ครับเตะช่วงเวลา 7 นาฬิกาครับ30 นาทีก็เช้าวันพรุ่งนี้เลยนะครับก็มาฟังความพร้อมของทีมกันเลยดีกว่าครับความพร้อมของทีมของทางด้านฟลาเมงโก้เนี่ย5นัดหลังสุดครับต้องบอกเลยว่าผลงานของเขาค่อนข้างที่จะเสมอต้นเสมอปลายนะครับก็เป็นทีมที่ถ้าได้เตะในบ้านก็ค่อนข้างที่จะแพ้ยากครับก็5นัดหลังสุดเขาเก็บชัยไปได้ถึง3ครั้งเสมอไปอีก2ทางฝั่งของแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับ5นัดหลังสุดก็ต้องบอกเลยว่าหาชัยค่อนข้างยากครับเขาเสมอไปถึง4ชนะไปเพียง1แค่นั้นเองครับความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นเขาก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับค่อนข้างที่จะ อยากจะมาล่าประตูในวันนี้มันอย่างมากครับทางฝั่งของแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับวันนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ถ้าดูจากความพร้อมและสถิติที่เปิดออกมาแล้วนะครับและเรทกำแพง ผมมองว่าทางฝั่งของฟลาเมงโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับได้เล่นในบ้านด้วย มีขุมกำลังที่เหนือกว่าด้วยแล้วก็เรทกำแพงที่เปิดออกมาอยู่ที่ 0.75 เนี่ยผมมองว่าน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับเกมในวันนี้หนึ่งทีมที่น่าเชียร์นะครับผมฝากไปที่ฟลาเมงโก้ที่เรท 0.75 นะครับผมมองว่าน่าจะผ่านได้สำหรับเกมในวันนี้อย่างแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องของผมนะครับจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์เลยแล้ววันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ